คุณเคยเจอไหม คนที่พูดอย่างหนึ่งต่อหน้าแต่ทำอีกอย่างลับหลัง ต่อหน้าดูดีพูดจาไพเราะ แต่เมื่อหันหลังไปกลับใส่ร้ายป้ายสี นี่คือลักษณะของผู้ตลบตะแลง คนที่ไม่มีความจริงใจและอันตรายยิ่งกว่าศัตรูเสียอีก ลักษณะของผู้ตลบตะแลงในอิสลาม ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ที่มีลักษณะของมูนาฟิก คนกลับกลอก คือเมื่อเขาพูดเขาจะโกหก เมื่อเขาสัญญา เขาจะผิดสัญญา และเมื่อเขาได้รับความไว้วางใจ เขาก็จะทรยศ พูดจาไม่น่าเชื่อถือ พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่ง ผิดสัญญาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่รักษาคำพูด ทรยศความไว้วางใจ แล้วคุณล่ะ เคยมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า ทำไมการตลบตะแลงจึงเป็นอันตราย อัลลอฮ์ตรัสว่า แท้จริง คนที่กลับกลอกนั้นอยู่ระดับที่ต่ำสุดของนรก เพราะมันทำลายความไว้วางใจและความสัมพันธ์ในสังคม เพราะมันทำให้คนรอบข้างเจ็บปวดและไม่กล้าพึ่งพาเราอีก เพราะในท้ายที่สุดคนที่ตลบตะแลงไม่มีที่ยืนในสังคม และจะถูกอัลลอฮ์ลงโทษ คุณอาจหลอกคนอื่นได้ แต่คุณไม่มีวันหลอกอัลลอฮ์ได้ ทางออกจงเป็นคนจริงใจและรักษาคำพูด ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า จงพูดความจริงเสมอแม้มันจะขัดกับความต้องการของตัวเอง ฝึกพูดความจริงแม้มันจะเป็นเรื่องยาก รักษาสัญญาและความไว้วางใจเพื่อให้ได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์และผู้คน หากเคยผิดพลาดจงเตาบัตและเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เพราะคนที่มีเกียรติในสายตาอัลลอฮ์ไม่ใช่คนที่ฉลาดโกหก แต่คือคนที่มีหัวใจบริสุทธิ์และจริงใจ หากวันนี้คุณเคยเป็นคนที่กลับกลอกจงเปลี่ยนแปลงตัวเอง จงเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ จงพูดความจริงแม้มันจะยาก จงรักษาคำพูดของคุณ เพราะมันคือศักดิ์ศรีของคุณ และจงจำไว้ว่าคนที่จริงใจคือคนที่จะได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์และผู้คนเสมอค่ะ อินชาอัลลอฮ์